สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับตลาดนัดโคกระบือนะคะ ทีนี้งัวควายก็บ่หลายค่ะ เพิ่นว่าทางอื่นปิดหั้นนะ เพิ่นก็เลยว่าทางนี้เปิด บ่เปิด ทีนี้เพิ่นก็มา แต่ก็แจ้งข่าวแล้วว่าดอนทอยเปิดนะคะ เพราะว่าทางอื่นน่ะปิดหลายบ่อนอยู่ แต่ดอนทอยนี่เปิดนะคะ ไม่ได้ปิดค่ะ ทีนี้หลังจากปีใหม่มาก็บ่ค่อยหลายปานใด สงสัยยังเมาอยู่ ยังเมาปีใหม่อยู่นะ ก็เลยบ่หลาย
ยังเมา ยังเพลียปีใหม่
มันเมา มันเพลียปีใหม่ โอ้ย ถ้าแม่นบ่มีโควิดนี่แฮงสิเต็ก ถ้าสิบ่ฮอด 7 มื้อพุ้น อันนี้เพิ่นยังบ่ให้ชุมนุมซื่อได้หั่น
รัฐอันด่านเพิ่นก็ยังบ่เซา
ผิงไฟ อันนี้มาผิงไฟ อันกินข้าวจี่ เพราะว่ามันหนาว เย็นเด้ ขนาดแดดออกแล้วยังหนาวอยู่เด้นี่ จี่ข้าวจี่ทาไข่
โอ้ย ใหม่เลยนี่
ใหม่แล้ว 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 ให้มันฮ้อนๆ เลย
ให้มัน
ให้มันฮ้อน
ในกล่องมาตื่มไฟให้มัน
ให้มันแหมเด้
นะ มันบาง
เออ ใส่ต่างหาก
แถมหยัง
ไม้หนึ่งนะ 60 บาท แถมไม้หนึ่ง ซื้อหกอัน เออ ได้อยู่ โอ้ย หมู่ก็อยากกินปิ้งกบ มันบ่มีหรอกปิ้งกบเนาะ
มันไล่มาหมดละ ควายก็ได้ ถ้าเฮาหันต้องใส่แมส ใส่หน้ากาก ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ แต่ละคนก็เซฟตัวเอง เพื่อไม่กระจาย เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และของสัตว์นำ ผิงไฟเนี่ยอุ่นขนาด มานั่งอัน
เออ อุ่นแหละ
ยืนผิงไฟเนี่ยอุ่น อากาศที่มันเย็นเย็น แต่มันบ่เย็นเท่ามื้อนั้นดอก มื้อปีใหม่น่ะลมพัดวีวีเย็นขนาดเลย 9 องศา มื้อนี้ 13 14
เออบ่เบิดดอก อืมเออใส่เบิดใส่
เอาปะคะ
นี่ถ้ามากินใหม่ไหมคะ
เอาอันไหนคะ
อืม
สนใจอันไหนคะ
<laughs>
ข้าวต้มหันติ
ซื้อทุกอันซอยทุกอัน
ซื้อทุกอันติ โอ้ยดำละหันดิ
ใหม่แล้วนะโอ้ยไวไฟแห้งขนาดตอน
ใหม่เร็วนะ ไฟแห้ง
ไฟแห้งที่อื่นๆเลย
ไฟแห้งดิ
ไฟแต่บ่หลาย
ไข่แต่น้อยนึง
อืมไฟแต่น้อยหนึ่ง
ไฟแห้งเกิน
ตูม
ไข่อุ่น อุ่นหุ่ม
ผู้อยู่ใกล้ไทยแบบบ่ฮ้อนเลยบ่หนาวเลย
อยู่ไกลไฟนั่นโดด
จะบ่หนาวเลยก็ได้อุ่น
คักเลย ปิดแม็กต้องปิดทุกคนต้องปิดทุกคน ใครเข้ามาต้องปิด ต้องให้ความร่วมมือ ใส่แมส เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นด้วยรักษา ความสมดุล
รักษาตัวไปตัวมัน
รักษา รับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ตัวไป
รักษาตัวเองนั่นแหละ
ตัวไปตัวมัน
จะจบแล้วพอดีเหลือ4 อัน จะปิดเกมแล้ว <laughs> ข้าวจีมื้อนี้ ข้าวจีวันที่4 มกรานี่ เหลือ4 อัน ดังจ้วๆไฟใหม่
เข้มเพื่อเอ็ดบางเอ็ดน้อย <laughs>
สุกแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ตามคลิปต่อไปได้จ้า โชคดีทุกคนนะคะปีใหม่แล้วค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีจ้า